พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้เวลาในการเสด็จประพาสเมืองนครสวรรค์ครั้งนี้นานถึง8 วัน ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังเมืองกำแพงเพชร ซึ่งนับเป็นจุดหมายสุดท้ายในการเสด็จประพาสต้นครั้งนี้ ติดตามชมได้ในตอนต่อไปครับ
ย้อนรำลึกบทบันทึกระยะทาง การเสด็จประพาสต้นในวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2449 ซึ่งเป็นขาล่องกลับกรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงแวะเสด็จประพาสวัดเขาดินใต้ อำเภอก้าวเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งขณะนั้นใช้ชื่อว่าวัดพระหน่อธรณิน ใกล้วารินคงคาราม และมีหลวงพ่อเฮงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส หลวงพ่อเฮงได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่งตั้งเป็นพระครูชั้นพิเศษสามารถอุปสมบทกุลบุตรได้ทั่วประเทศโดยไม่ต้องขออนุญาต ภาพเหล่านี้คือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระองค์เมื่อครั้งเสด็จประพาสวัดเขาดินใต้แห่งนี้เมื่อกว่า100 ปีก่อน วัดเขาดินใต้เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายอายุประมาณ300 ปี ที่นี่มีเจดีย์เก่าแก่บนยอดเขาซึ่งเล่าต่อกันมาว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเคยธุดงค์จาริกแวะพักเมื่อครั้งเดินทางไปเมืองกำแพงเพชรบ้านเกิด ที่วัดแห่งนี้ยังได้เก็บรักษาสิ่งของพระราชทานที่มีอยู่หลายชิ้นด้วยกัน และนี่คือแหวนถักพิรอดเครื่องรางอันโด่งดังของหลวงพ่อเฮงที่พระองค์ทรงกล่าวไว้ในพระราชหัตถเลขาว่าถักด้วยด้ายทำเรียบร้อยดีซึ่งในวันนั้นหลวงพ่อได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแหวนถักพิรอดนี้ให้แด่พระองค์ด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงนี้เรามาสนทนากันที่วัดพระปรางเหลืองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งวัดแห่งนี้เมื่อกว่า100 ปีที่ผ่านมาขบวนเรือเสด็จประพาสต้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้แวะจอดที่นี่เพื่อประกอบพระกยาหารกลางวันนะคะ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นพระองค์ได้ทอดพระเนตรการเหยียบชาซึ่งเป็นวิธีการรักษาโรคอย่างหนึ่ง นอกจากนี้แล้วพระครูเงินซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้นได้ทำน้ำมนต์ถวายให้กับพระองค์อีกด้วย และในการเสด็จประพาสต้นเมืองนครสวรรค์ในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงตรวจราชการไปพร้อมกันด้วย และในวันนี้เราจะได้สนทนาถึงความสำคัญในการเสด็จพระราชดำเนินในคราวนั้นกับท่านผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านสุภกิจบุญยฤทธิพงศ์ค่ะท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในฐานะที่ท่านผู้ว่าราชการเป็นนักการปกครองนะคะการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสต้นและทรงตรวจราชการไปพร้อมกันมีความสำคัญในแง่มุมไหนบ้างคะ
การเสด็จประพาสต้นเนี่ยเป็นการเสด็จอย่างเงียบๆไม่มีหมายกำหนดการ
ค่ะ
ล่วงหน้า แล้วก็ไม่เปิดเผยพระองค์ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ ในการที่เสด็จแบบนี้ ก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน ได้รับฟังทุกสุขได้พูดคุยกับประชาชนเพราะฉะนั้น ก็จะได้ทราบข้อเท็จจริงถึงความเป็นอยู่ ว่าประชาชนมีทุกข์สุขอย่างไรฐานะทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไรเหตุการณ์โจรผู้ร้ายเป็นยังไงมีความสงบสุขมีความสงบเรียบร้อย ดีไหม สิ่งที่ ได้พบนั้น ก็จะเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลในการที่พระองค์จะนำไปกำหนดเป็นพระราโชบายในการปกครองบ้านเมืองถือว่าเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะมีกรณีเรื่องค่านาของยายอิ่มด้วยนะคะอยากให้ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังค่ะ
เรื่องค่านาของยายอิ่มเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ในจดหมายเหตุรายวัน
ค่ะ
ซึ่งพระองค์ได้ทรงบันทึกไว้ ว่าเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม รศ. 125 หรือพ.ศ. 2449 ได้ ไปที่บ้านพังม่วง โดย พระยาโบราณราชธานินซึ่งเป็นข้าราชบริพารที่ตามเสด็จไปด้วย
ค่ะ
ได้แสดงตนเป็น เทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่า และได้พูดคุยกับ ยายอิ่มหรือนางอิ่มเนี่ยนะครับ ได้พูดคุยกันคงจะหลายเรื่องแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
ได้ทราบว่านางอิ่มเนี่ย เป็นเจ้าของนาทำการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำไร่ยาสูบ
ค่ะ
นางอิ่มได้ปรารภกับพญาโบราณราชธานินว่า ได้เสียค่านา หรือภาษีอาจจะเทียบกับทุกวันเนี่ยก็คงจะเป็นภาษีบำรุงท้องที่เป็นเงิน3 สลึง
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นเงินที่มากเป็นการขึ้น ค่านาจากเดิม แต่อย่างไรก็ดีนางอิ่มก็ยังบอกว่า แม้ว่าจะเสียมากแต่ก็หารายได้ได้มากเช่นเดียวกันและยังพูดต่อไปว่าเหตุการณ์บ้านเมืองในขณะนั้นเนี่ย การปล้นตีชิงไม่มี ยายอิ่มเนี่ยก็ได้แสดงถึง ความสงบเรียบร้อยในรัชกาลของพระองค์ในขณะนั้น
ค่ะนั่นหมายความว่าพระองค์ได้ทรงทราบอยู่ตลอดของการสนทนาใช่ไหมคะ
ครับ แม้ว่าผู้พูดคุยจะเป็นพญาโบราณราชธานิน แต่พระองค์เนี่ยได้ปลอมพระองค์เป็นช่างถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏรูปถ่ายที่ยายอิ่มคุยกับพญาโบราณราชธานิน ในขณะนี้ก็ได้ รูปถ่ายเนี่ยจังหวัดได้ขยาย แล้วก็ติดไว้ที่ศาลากลางจังหวัดด้วย
ค่ะนอกจากกรณีของยายอิ่มแล้วนะคะยังมีการเลิกบ่อนเบี้ยอีกด้วยนะคะอยากจะให้ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังว่ามีความเกี่ยวข้องกับการเลิกทาส
ครับ การเลิกบ่อนเบี้ยเนี่ยก็จะอยู่ในจดหมายเหตุของพระองค์ท่าน
ค่ะ
เช่นเดียวกันครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านบางแก้วอำเภอบรรพตพิสัย บริเวณที่บ้านบางแก้วเนี่ยจะเป็นกลุ่มบ้านริมแม่น้ำปิง
ค่ะ
เป็นชุมทางที่พักของเรือแพ แล้วก็มีบ่อนขนาดใหญ่อยู่ที่นี่ด้วย ในวันที่พระองค์เสด็จที่บ้านบางแก้วนั้น พระศรีสิทธิกัน ซึ่งเป็นนายอำเภอ บรรพตพิสัย ได้กราบทูลพระองค์ว่า นับตั้งแต่พระองค์ท่านได้ประกาศเลิกบ่อนเบี้ยแล้วเนี่ย พวกที่หากินอยู่ในบ่อนจำนวนมาก ก็หมายความถึงคนที่เล่นอยู่ในบ่อน นะครับเป็นจำนวนมากเนี่ย ได้อพยพออกไป ที่บ้านส้มเสี้ยว
ค่ะ
ก็ไปทำมาค้าขาย จนกระทั่ง โรงตลาดเนี่ยมีไม่พอต้องสร้างโรงตลาดเพิ่ม ก็แสดงว่าการเลิกบ่อนเบี้ยเนี่ยทำให้คนหันไปประกอบอาชีพในทางสุจริตไปทำมาค้าขายเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้น นายอำเภอบรรพตพิสัยยังได้กราบทูลต่อไปว่า นอกจากการไปประกอบอาชีพค้าขายแล้วเนี่ยยังไปประกอบอาชีพเพาะปลูก เพิ่มเติมอีก
ค่ะ
หลังจากที่ได้กราบทูลเสร็จแล้วพระองค์ท่านก็ได้ตรัสว่า เป็นข่าวดี ที่ได้ยินใหม่
ค่ะ
เป็นผลของการที่พระองค์ได้ทรงประกาศเลิกบ่อนเบี้ยอันเป็นแหล่งอบายมุขให้ลดน้อยลง ก็คือสิ่งที่พระองค์ได้ มาพบมาเห็นแล้วก็ได้รับฟังคำกราบทูลของนายอำเภอบรรพตพิสัยเนี่ย ก็เป็นการแสดงว่าผลสำเร็จของการเลิกบ่อนเบี้ย นะฮะทำให้ประชาชนหันไปประกอบอาชีพสุจริต
ค่ะท่านผู้ว่าคะทราบมาว่าปัจจุบันนี้นะคะทางจังหวัดนครสวรรค์เองก็จะได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆในเชิงท่องเที่ยวเพื่อร่วมกันเทิดพระเกียรติแล้วก็ตามรอยเสด็จประพาสต้นด้วยกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมที่ จังหวัด ทำนะฮะก็คงจะมีหลายส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการเผยแพร่ สถานที่ที่ทรงเสด็จ ไม่ว่าจะเป็นที่วัด พระปรางเหลืองแห่งนี้ วัดเกาะหงส์วัดบ้านแดนที่เขาหนอ วัดเขาดินใต้ นะฮะ จะได้มีการจัดทำ ข้อมูลเป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษรวมทั้งภาพถ่าย เพื่อจะได้ติดไว้ในสถานที่ที่เคยทรงเสด็จ
ค่ะท่านผู้ชมคะกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้นะคะล้วนเกิดจากการเสด็จประพาสต้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งก็ทำให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์มีความภาคภูมิใจจวบจนกระทั่งปัจจุบันนะคะและวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของเสด็จประพาสต้นหมดลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ